สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ ได้เวฟ 110 ไอ บังลมใหญ่ พร้อมพ่วงข้างนะครับ รวมโอนให้ด้วยนะ คันนี้ 28,500 รวมโอนครับ รวมพ่วงข้าง ทะเบียนพรบต่อให้ครบนะครับ 110 ไอ เป็นบังลมใหญ่นะ นี่ครับ เวฟ 110 ไอ บังลมใหญ่ ท่อลอด ติดพ่วงข้างเรียบร้อย เอาไปก็ขนเงินอย่างเดียว ฝาท้ายเปิดได้ครับ ลองติดมาให้ FC ดู เผื่อถูกใจจะได้ไม่ต้องไปติดยุ่งยากครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานเลย ขนเงินเลย ขนยาง ขนทุเรียน โอ้ ทุเรียนอาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึง ขนยางไปใช้งานครับ ขนหญ้าให้วัวสบายครับ 110 ไอ บังลมใหญ่ ตัวรถรับประกันตัวเครื่องให้ 2 เดือนครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับคันนี้ เครื่องนิ่ม ระบบไฟออกครบ ใครที่หาเวฟไอพร้อมพ่วงข้างครับ ไปใช้งานได้เลยคันนี้ 285 รวมโอนครับ ทะเบียนพรบต่อให้ครบ สเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย รถพร้อมใช้งานแล้วนะครับ รับประกันตัวเครื่องอีก 2 เดือนครับ สนใจแวะมาดูก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรติดต่อ 084 600 5813 ครับ มาดูมาลองขับถูกใจ หรือจะเอาเป็นตัวรถไปติดเองก็ได้ครับ มีเยอะเลยนะครับ 110 ไอ หรือเป็นเวฟ 100 ถ้าชอบแบบยกไปใช้งานเลยก็คันนี้เลย เป็นตัวบังลมใหญ่ท่อลอดครับ โอเคครับ สนใจก็แวะมาดูมาลองขับได้นะครับ FC